<coughs> ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว ไส้เดือนบลูเวิร์มนะครับแล้วก็ผู้ผลิตมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้ผมแมนจากเพจไส้เดือนบลูเวิร์มนะครับวันนี้ก็ จะมาสาธิตนะครับการใช้มูลไส้เดือนเนี่ยใส่ลงไปใน ต้นไม้นะครับ ที่เรา ปลูกไว้นะครับผม คือมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะไปช่วยเหมือนเป็นปุ๋ยอะครับปุ๋ยอย่างดีอะครับจุลินทรีย์300ชนิดแล้วก็เวลาเรารดน้ำมูลไส้เดือนลงไปเนี่ยมันก็จะได้กินเลยต้นไม้จะได้กินทันทีนะครับแต่เราไม่ได้ผสมลงไปผมผสมลงไปในดินตั้งแต่แรกแล้วคราวนี้เราจะมา top ด้านบนนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยก็ให้มันลงไปใน ต้นไม้ให้รากมันได้กินนะครับ เวลาผมใส่นะครับก็จะใส่ลงไปเลยด้านบน top เวลารดน้ำนะรดน้ำมันก็จะไหลลงไปด้านล่างให้รากมันได้กินนะครับ ยิมโนใส่ได้นะครับก็จะมียิมโนแอสโตที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็ตระกูลที่มันเป็นตอ ก็จะบำรุงเยอะหน่อยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะเอามาใส่ ด้านบนให้ดูกัน มูลไส้เดือนบลูเวิร์มเนี่ยจะเล็กละเอียดมากนะครับ เป็นผงอย่างนี้เลย นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ เห็นกันไหม ไอ้ที่อยู่ด้านบนนั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผม เอาน้ำ ฉีดล้างออกนะครับรอบหลังนะครับ ผมมีเยอะผมก็เลยใส่เข้าไปเยอะนะครับ ต้นนี้ ต้นน้อง เป็นต้น น้องเล็กนะครับชำรากไว้นะครับ คลุมหน้าไว้เลยครับ นอกจากได้ปุ๋ยแล้วเนี่ยยังมีวัสดุคลุมหน้าดินด้วยนะครับ ขับสีสันพื้นนะครับให้แตกต่างจากตัวสี ของต้นไม้นะครับก็จะทำให้เขา สีดูสวยดูสว่างขึ้นมานะครับ นี่นะครับ คลุมหน้าดินไปด้วยนะครับ ปรับสีให้เด่นขึ้นมาด้วยนะครับเวลาเราถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะดูดีอันนี้มีตัวไส้เดือนกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ด้วยครับ ทำงานครับช่วยกันทำงาน เขาช่วยเราพรวนดินไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับจบคลิปก็ท่านใดมีความสงสัยหรือว่า แมนตัวไม่เพิ่มเลยเราเพิ่มจำนวนตัวยังไงอาหารเสริมมีอะไร bedding หรือว่าเอาไปใช้ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ถามผมมาได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ